เฮ้ยวันนี้อากาศดีจังเลย เฮ้ย อากาศดีมากเลยเมืองถล่มทั้งเมืองโคตรจะดีเลยอากาศวันนี้ ดีมากๆเลยเนี่ย ดีนะถือ RPG มาด้วยเอ้ยไม่มีตัวอะไรมาบุกเลย เฮ้ย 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 เราต้องหนีแล้ว ต้องหนีแล้วไอ้ทีวีแมนมันจะทำให้ฉันหลุดจากการควบคุมฉันต้องไปแล้วไอ้พวกสปีกเกอร์มันเอาแล้วฉันต้องหนีแล้วฉันต้องหนีแล้วไปแล้วฉันต้องหนีแล้วเฮ้ยฉันต้องหนีแล้วฉันต้องหนีแล้ว ฉันต้องหนีแล้วหนีหนีฉันต้องหนี เฮ้ยฉันต้องหนีแล้วฉันต้องหนีแล้ว เฮ้ยฉันต้องหนีแล้วถ้าฉันไม่หนีอ่ะฉันจะต้องทำยังไงฉันต้องหนีแล้วไป ฉันต้องหนีแล้วฉันต้องหนีแล้วนั่นมันอะไรนะวะ กูจะยิงดีไหมวะแต่น่าจะเป็นพวกเดียวกันไม่ยิงดีกว่าเฮ้ยนั่นมันอะไรวะน่ะเอ้ยช่างมันเกิด เฮ้ยอะไรแปลกๆมันก็มานั่นเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยฉันคิดว่านี่มันเป็นกับดักนะ Skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop deep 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 skibidi skibidi dop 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 yes yes skibidi dop dop deep deep เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เฮ้ย แกมันก็แค่ G-Man เท่านั้นแหละไหนมาประลองกันหน่อยสิ ใครมันเก่งกว่ากัน อ้ายคอขาดเฮ้ยไหนลองดูสิใครมันจะแน่กว่ากันฉายแสง ฉายแสง อ้าวเฮ้ยทำไมมันหลุดเป็นอันเดียวแล้วฉายแสงเอ้ยเอ้ยเสียงเอ้ยเอ้ยฉันยิงมาแล้วเอ้ยเอ้ยเสียงเอ้ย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 เสียงเอ้ยยิงมันเป็นต้องยิงมันเลยโอ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเอ้ยเอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยเกาะมันเยอะเหลือเกินเฮ้ยพลังฉายแสงมันหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ยกูมาแล้วเว้ยมึงตาย โอ้ยโอ้ยไม่นะ เฮ้ยแต่เรายังควบคุมได้อยู่ โอ้ยโอ้ยจอแตกโอ้ยจอแตกโอ้ยโอ้ยจอแตก โอ้ยจอแตกจอแตกโอ้ยไม่ได้การแล้วโอ้ยจอแตก จอแตกไม่ได้การแล้วโอ้ยโอ้ยจอแตกไม่ได้การแล้ว โอ้ยจอแตกไม่ได้การแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจอแตกจอแตกโอ้ย จอแตกโอ้ยจอแตกเอาละจังหวะนี้แหละ ว้าเอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยยิงยิงจังหวะนี้แหละยิงเฮ้ยจังหวะนี้แหละ กูต้องยิงนะ จังหวะนี้แหละยิงยิงเอ้ย เอ้ย Skibidi ดอ้าว วัด กูลืมได้ไงวะ ก่อนแป๊บนึง ลืมได้ไงวะเนี่ย กูลืมได้ไงวะ Skibidi Skibidi เฮ้ยโคตรสง่า Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi Skibidi dop dop deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop deep deep โอ้ยโอ้ยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วโอ้ยยิงยิงยิง Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep โอ้ยไม่ได้การ ให้ตัว โอ้ยมันหนีไปได้เกือบจะควบคุมมันได้แล้วโอ้ยแยกได้ Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop deep deep อ้าวจะเอาเหรอ เฮ้ยจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเอาไปกิน จะเอาใช่ไหมเอาไปกิน ตูมตูม Skibidi เอ้ยจะเอาเหรอวะ ก็มาดิจะเอาเหรอวะ จะเอาเหรอวะเอาเหรอ จะเอาเหรอฮะจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหม ได้จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอ โอ้ย จะเอาเหรอวะ จะเอาเหรอวะ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ เอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูไปละ กูจะตายละกูไปละกูไปละกูไปละ กูจะตายละ Skibidi dum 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 yes yes Skibidi dum deep deep อ้าวเฮ้ยหัวหน้าตาย เดี๋ยวเอาหัวหน้าไปซ่อมก่อนดีกว่า ซ้ำศพไปทีนึงเกลียดมากๆสั่งอยู่ได้ ซ้ำศพไปทีนึงเกลียดสั่งอยู่ได้เฮ้ย เออซ่อมกูได้แต่ร่างเมกากูหายเฮ้ยอย่างน้อยกูก็ยังมีชีวิตอยู่นะร่างเมกากูหายไปด้วยเอ้ย